เออ ครับผมมามาถึงแล้วก็มาแวะนะครับอาจารย์รวยสักครู่หนึ่งแล้วอาจารย์รวยสวัสดีครับโอ้เป็นไงวันนี้ไม่ไปต่อนกแล้ววันนี้
ไปว่าได้ครับไปว่าได้
เป็นไงเมื่อกี้เห็น
ติดฝนครับติดฝน
ขี่ผ่านอยู่เมื่อกี้เห็นดูนกอยู่เมื่อกี้เอาตัวไหนดูอะไรมีของดีมาใหม่แล้วฮะ
โอ้ยของดีครับของเก่านี่แหละ นก
เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ายังไม่แวะนะครับไปเอาของกับพ่อเอีย นะครับเรียบร้อยแล้ว
นก นี่นะครับ
นะครับ ฮะ
นกเสือก
นกฝึกใหม่แล้วไหนนะมาดูหน่อยนก เพิ่งขึ้นปีนี้ใช่ไหมอาจารย์รวย
ปีหกเดือน
ปีหกเดือนโอ้อายุกงดีเลย
ตัวนี้สองปี
ครับครับไหนไหนไหนมาดูหน่อยมาดูหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้ก็ปี
นะครับปีหกเดือนนะครับออกออกออกสักครั้งหรือยัง
สามเทื่อแล้วครับนี่
ออกสามครั้งแล้ว ได้เฉลยได้ยัง
นี่ครับเลยนกกดเลยเสือแรก
ได้นกกระปูด
ครับเสือแรกเลยนกกดเลย
ไหนไหนฟังเสียงหน่อยเอาอยากฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อย มากวนอาจารย์ด้วยอีกแล้วครับวันนี้ นะครับ นะ โอ้
ตัวนี้นกเลนพ้นครับนี่เริ่มต่อได้
อ๋ อมีนกเล่นคนด้วยนะครับ
แต่ว่าเสียนขนเงาเสียนข้อเลยครับ
อืม เอาไหนล่ะไหนล่ะดูหน่อยสิ อ่า นกปีหกเดือนนี่ นะครับไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเรื่อง หัวจิตหัวใจ ถ้าตัวไหนที่มันจะเป็นนั่นนะครับเป็นต่อนี่คือ สุดยอดเลย นะ เอาละครับพี่น้อง ว้าว มีอ่าง ด้วยนะครับ เออ อ่าเสียงกลางเสียงกลาง ครับผมโอ้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นี่แหละนกแก้ปลาครับนก
ฮะ
นกแก้ปลา
นกตัวไหนนะ
ตัวนี้นกแก้ปลา
อ๋อเป็นนกแก่ป่าเนาะครับเนี่ยแหละอ่ะ
ขนแหลมปิ๊บเลยที่เหลือ
ครับครับครับ
เพิ่งไทยขน
อืมอันนี้เป็นนกเล่นคนเนาะอาจารย์รวย
ครับผม
อ่า
เป็นขนเงาเต็มคอเลย
ครับ โอ้ อืมอืม เนี่ยครับ ตัวนี้คือปีหกเดือนเนาะ ครับโอ้กำลังนั่นเลยครับนี่ นก สุดแล้วเนาะอาจารย์รวยเนาะ
เพิ่งไทยเล่นไทยคนปีก ผมเพิ่งเชี่ยออกคน
อืม นกนกแถวไหนเนี่ยอาจารย์รวยนกแถวบ้านเราใช่ไหม
นกบ้านดงแอมครับ
โอ้นกดงเมืองแอมนะครับ อืมสวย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 
เลยวัดเลยวัดเข้าไป ฟังหวย
โอ้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับเอาละอาจารย์รวย สวยครับสวยนะครับนกปีหกเดือนนี่ นะครับจีดจัดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง เอออ่า
มีหนุนอ้างนี่ยังครับ
ก็ เออมีคารมหนุนอ่างพร้อม
ครับ
อ่าครบเลย
ผม
อ่างสุดเท่าไหร่นกตัวนี้อาจารย์รวยสูงสุด
หาครับหา
สูงสุดห้าเนาะ
ครับผม
ครับเมื่อกี้ก็สับถึงห้าอยู่เมื่อกี้ ครับนี่ โอ้ อืม ดูครับพี่น้อง ถ้าได้นกนี่ยิ่งจะจักเอไปกว่านี้อีกนะครับอันนี้
ผมนึกว่ามันสิลบได้ผมไปเทื่อแรก
อ่าอันนี้ขนาดได้นกกระปูดได้นี่
เทื่อแรกผมกลัวเลย ผมว่าลบซะเนาะ
<laughs> อ่า เออ
ผมมาพัก
กลัวหลบใช่ไหมตอนแรก
ผมมาพักอยู่สองอาทิตย์ผมไป
บาดไหมบาดไหมเป็นแผลไหมอาจารย์รวย
บ่บ่บาดครับบาดแต่ปีกหน่อยๆครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นบินชนพะเนียดเฉยๆนะครับไม่มีการล่องรอยกันโดนเล็บโดนอะไรของกระปุด
ครับ บ่บ่บ่ถือบ่ถือครับ
ล้วงเอาใช่ไหมครับไม่มีเนาะ
ครับบ่มีครับ
ครับอันนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า มาพักให้เขาขึ้น
ครับ
นะครับจากนั้นก็เล่นเหมือนเดิม
พักไว้ สองมื้อยังจังขัน
โอ้เงียบไปสองวันเลย
ครับ ตกใจเลย
<laughs> ออกครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้จังเลยเป็นไงตอนแรกหัวใจนี่
โอ้ตกใจเลยโอ้
ตกใจเลยใช่ไหมครับตายแล้วใช่ไหมนกอุตส่าห์รอมาเป็นปีนะครับจะมาแบบโดนแค่นี้นะครับ
ปีเครื่องอะไรยังไงครับ นี่ อาทิตย์ต้องหันไปลงต้นขันเลย
เออครับครับพ่อมันออกสองสามครั้งแล้ว
ครับเจ้าสาม
นะครับ อ่าก็มีราคาอยู่ในใจอยู่เนาะ
ตัวนี้ว่าบ่แบ่งนะครับ
โอ้ <laughs> ไม่แบ่งใช่ไหมตัวนี้
ครับ
โอ้ อ่าตัวนี้ละแบ่งไหมนี่ตัวไอ
แบ่งครับแบ่งตัวนี้ต้องแบ่ง
เอ่อตัวนกคูคนนี่ใครสนใจเนาะ
ครับผม
อ่า
แบ่ง
เอาไว้ไปศึกษานะครับครับครับโอ้ อ่าก็
ไล่ขน ก้อนเป็นครับ
ตั้งไว้ราคาเท่าไหร่เผื่อมีคนสนใจนะครับนกคูคน อ่า
คอยมาคุยกันครับ
อ่าค่อยมาคุยกันเนาะครับผมมา
<laughs> ครับผม
เนี่ยครับครบนะครับนกตัวนี้มีทั้งเส้นขนแมวเป็นนกต่อมาก่อน
เป็นนกต่อครับ
หมานไหมครับตัวนี้ คือยังไง
เขาก็ว่ามันนี่แหละครับ
อืม
เขาจะเลี้ยงแต่น้อย
อ่า โอ้หัวจิตหัวใจพี่น้อง นี่ ดูครับ อืม
เกือบสุดได้บาง
อืมครับ มันมันมันขึ้นไงจะรวยมันคึกมันคึกจัด โอ้นกครับดูครับนกสีนี่แดงแป๊ดเลยนะครับพี่น้อง
นกสีถือไม่หอกแล้วครับ
ครับนี่แหละครับแดงแป๊ดเลยนะนกนะครับ
ขนสลับที่แรกขนแหลมแหลมนะครับ
อ่านี่ อ่า
แต่มันบ่มีบ่ได้ยินนี่ผมบ่เลี้ยงเลยครับตัวนี้
ครับ อืม
แล้วก็เป็นนกตัวใหญ่นำ
เป็นไงชอบไหมนกสีนี้อาจารย์รวย
ชอบชอบครับเป็น
แดงกับเทานี่ชอบไหน
แดงครับแดง
เคยเล่นนกเทาไหม
เคยอยู่ครับแต่ว่ามัน
มันเป็นยังไงนกเทานี่มัน
บ่ค่อยทนปานใด
ไม่ค่อยทนนี่หมายถึงว่ามันมันเล่นได้ไม่นานเลยยังไง
มันจิตใจมันครับ บ่ค่อยบ่ค่อย บ่สู้นกแดงครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือความรู้สึกส่วนตัว
ครับผม
อ่าความชอบส่วนตัว
ครับ
นะครับผมอ่า
แต่จิตใจมันสู้นกแดงบ่ได้นะ นกแดงมันสู้สู้คักเดะครับ
อืม ครับ
สู้บ่ถอย
อ่าสู้ไม่ถอยใช่ไหมครับ อืมครับก็ผมก็ชอบอยู่แล้วนกแดงนกแดงแดงนี่นะครับนกแดงยิ่งเป็นสีติวไม้หวกนี่ยิ่งแบบ ไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่าจับไว้ก่อนเลย
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็เก่งทุกนกนั่นแหละนะครับเก่งทั้งเทาทั้งแดงนั่นแหละ
แม่นครับเก่งทุกนกล่ะแต่มักไผมักมันคือว่าล่ะ
อ่ามันความชอบนะครับความชอบ
ครับผม
นกเทามันก็จะมีสูตรของเขาดูอยู่
ครับมี
นะครับ
ๆ
อ่าต้องตูดนี่ต้องขาวนวลเลยครับมานั่นแหละ
ครับขาวนวลขาก็บ่ต้องแดงเดะครับ
ครับขาว ครับผมตูดต้องขาวนวล
ขาต้องต้องเป็นสี สีบักหว้าขามัน
ครับนั่นแหละคือสูตรของการดูนกอ่านวลนะครับมันก็มีทั้ง
ให้นกนวลนวล
ทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งสองนี่แหละครับผมนะต้องดูให้ตรงตำรานั่นแหละครับ
มักไผมักมัน
อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับก็มาแวะนะเดี๋ยวก็จะกลับเดินทางกลับบ้านตอนแรกว่าจะกินข้าวกันเนาะอาจารย์เลยเนาะทีนี้มัน
ครับผม
อ่า
สมาชิกบ่ครบ
สมาชิกก็ติดธุระไปนาไปอะไรนะฝนช่วงนี้นะครับมีฝนมีอะไรก็
ครับผม
เป็นเรื่องธรรมดา อืม อ่า คึกครับคึกคึกอ่ะออกเลยเนาะจังเลยเนาะไป
ครับ
<laughs> อ่า
ลอง มาเลี้ยงเบิ่ง
ตัวนี้นะครับทีนี้มาดูนกที่เล่นคนนะครับตัวนี้ อ่า อาจารย์รวยเอาไปต่อวันนั้นที่ผมมาใช่ไหมครับกับพ่อบาที่หินเข้าตาผมนะเอาไปเล่นนะครับวันนั้นผมก็ได้ยินมันเล่นอยู่ไหมอาจารย์รวยนกตัวนี้เล่นคนถึงเล่นคนเล่นอยู่ไหม
ครับครับครับ เล่นครับ เล่นครับ
เล่นอยู่เนาะบนพะเนียดเนาะ
ครับผม
อืมวันนั้นผมก็ได้ยินนะครับได้ยินอยู่นะครับแต่ว่าวันนั้นคือ อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนั้น <laughs> นะครับหินเข้าตาแล้วมันจิตใจเป็นไงอาจารย์รวย
จิตใจดีครับ
อ่าแล้วเวลาอยู่บนต้นนี่
สู้ครับ สู้
สู้ดีเนาะ
ครับผม
อ่า ถ้าไม่เห็นคนนี่เป็นไงขันเหมือนเดิมเนาะ
ขันเหมือนเดิมครับ ขันเหมือนเดิม
อืม ครับครับอันนี้ก็ต้อง อ่าพิจารณาให้ดีนะครับว่านกเล่นคนนี่คือมันมีอยู่สองมันมีอยู่สองประเภท
บางตัวบ่เล่นเลย ครับ
นะครับคำว่าเล่นคนนี่ บางตัวเนี่ยมันเล่นคนแล้วก็มันเล่นบนต้นไม้ด้วยนะครับมันเล่นพะเนียดด้วยบางตัวนี่เล่นคน
มันเป็นนก
พอขึ้นต้นไม้
ผมเลี้ยงแต่น้อยสิบ่ขันบาง
ครับไม่ขันก็มีเยอะแยะนะครับ ส่วนมากอ่าถ้าสายพะเนียดเรานี่ ไม่ค่อยอยากจะให้นกมันเล่นคนเท่าไหร่เนาะอาจารย์รวยเนาะ
ครับ ผมเลยไปห้อยไว้ผมครับ
อ่า อ่าเอาไปอ่าห้อยหลบๆไว้เนาะ
เลี้ยงไว้ ครับผม
ครับนั่นแหละคือจริงๆแล้วสายพะเนียดนี่เขาไม่อยากให้มันเล่นคนนะเพราะว่ามันจะเป็นสองประเด็นนี่แหละนะครับ
ครับผม
ถ้ามันเล่นคนแล้วแล้วถ้าเรามันขึ้นต้นไม้ก็โอเคอันนั้นโอเคผ่านไปนะครับแต่ถ้ามันเล่นคนแล้วพอมันไม่เห็นคนเนี่ยแหละอีกอีกประเภทหนึ่ง
มันบ่ขันบางตัว
มันไม่ขัน นี่แหละครับมันมันมีสองกรณีนะครับฉะนั้นแล้ว
มีสองกรณี
คำว่านกเล่นคนนี่เราต้องดูครับว่ามันเล่นคนแล้วมันเล่นบนต้นไม้ไหมนะครับหรือว่าเล่นคนแล้วอ่าไม่เล่นนะครับไม่เล่นบนต้นไม้เห็นคนค่อยขันนี่นะครับก็คือ เป็นอ่า นกเล่นคนนะครับนี่จิตใจดีไหมอาจารย์เลยลองมันเห็นมันตบคนด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าดูครับดูครับโอ้โหครับตีป๊อกป๊อกปักปักเลยครับพี่น้องดูครับ อืม โอ้หัวจิตหัวใจไม่ต้องห่วงครับ ครับนี่นะครับอ่ะ ผมก็ประมาณนี้ครับ เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์เลยไปก่อนครับอาจารย์เลยสวัสดีครับ
ครับ